สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบนะคะก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องตัดริบบิ้นให้เท่ากัน มีความยาว 24 นิ้วหรือ 25 นิ้วนะคะ ให้ได้ประมาณ 4 เส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จับริบบิ้นนะคะ เรียง นะคะ เพื่อที่จะพับครึ่งนะคะ เทคนิคของการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เวลาเราพับครึ่งเราก็จะเว้นระยะห่างค่ะ โอเคนะคะ และ ระยะห่างจากปลายนะคะ ประมาณสัก 2 นิ้วหรือ 3 นิ้วก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็แยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ เพื่อจะ ทำริบบิ้น นะคะ ให้เป็นฐาน 4 นะคะ โดยหยิบริบบิ้นนะคะ เส้นแรกมาประกบกับเส้นที่2นะคะ โอเคค่ะ เส้นแรกประกบกับเส้นที่2 แล้วก็จะนำริบบิ้นเส้นที่3มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ โอเคนะคะ มือใหม่หัดทำก็จะยังจับริบบิ้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะต่อไป เส้นที่4ค่ะ ประกบกับเส้นที่3นะคะ แล้วเส้นที่4ประกบกับเส้นที่3 แล้วก็ต้องสอดริบบิ้นนะคะ เพื่อ ให้มันคล้องเป็นฐาน4นะคะ กับเส้นที่1 โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นให้ มีความตึงค่ะ เพื่อที่จะ ยัดเหรียญ นะคะ เหรียญอาจจะเป็นเหรียญ1บาท 2บาท 3บาท โทษทีค่ะ เหรียญอาจจะเป็น1บาท 2บาท แล้วก็เหรียญ5บาทนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเอาเหรียญใส่แล้วนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นให้ตึงนะคะ แล้วก็เน้นนะคะ ที่เส้นด้านบนนะคะ ริบบิ้นด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ไล่ โอเคค่ะ พับด้านลงลงมาข้างด้านล่าง แล้วก็ไล่จากขวามือนะคะ ขวามือไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เส้นที่2พับไปแล้ว แล้วก็เส้นที่3 โอเคนะคะ จากนั้นเราก็สอดเส้นที่4นะคะ ใต้เส้นที่1 เพื่อให้ริบบิ้นเรา ประกบกัน โอเคค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้เรียบร้อย นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับด้านแล้วค่ะ เราก็เน้นเส้นริบบิ้นด้านบนนะคะ สอดไปด้านล่างนะคะ เพื่อให้มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็ไล่สอดไปนะคะ เรื่อยๆ ตามแนว นะคะ ทั้งหมด4ด้านเพื่อให้ประกบกัน ค่ะ โอเคนะคะ ได้ด้านที่2แล้วต่อไปด้านที่3ค่ะ โอเค ค่อยๆทำไปนะคะ จนครบ4ด้านค่ะ โอเคค่ะ เมื่อได้ริบบิ้นครบทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็จัดเรียงแล้วก็ดึงริบบิ้นให้สวยงาม นะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ กลับด้านอีกครั้งเพื่อที่จะทำ เกสร หรือกีบนะคะ กีบของดอกกุหลาบนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นด้านบนม้วนโดยใช้หัว โดยใช้นิ้วชี้ค่ะ ม้วนโค้งเข้ามาแล้วก็สอดนะคะ รู ช่องเดิมอะค่ะ โอเคนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นด้านบนและก็เส้นด้านล่างนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือ เส้นด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จัดกลีบดอกกุหลาบให้สวยงามนะคะ แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆจนครบ4ด้านนะคะนะ อันนี้เราก็จะทำกลีบกุหลาบนะคะ ด้านที่2นะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ โอเคค่ะ ได้กลีบกุหลาบด้านที่2แล้ว จากนั้นเราก็ ทำด้านที่3ต่อเลยค่ะ ก็ใช้นิ้วชี้แล้วก็ม้วนริบบิ้นเข้าหาตัวเราเองนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปรูเดิมค่ะ ช่องเดิมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ4ด้าน โอเคค่ะ แล้วก็จัดริบบิ้นให้สวยงาม ต่อไปด้านที่4นะคะ จะซับซ้อนนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมจนครบ4ด้าน แล้วให้เป็นกลีบดอกกุหลาบ โอเคค่ะ เมื่อครบ4ด้านแล้วนะคะ เราก็จัดหรือดึงดอกกุหลาบให้สวยงามค่ะ ให้กลีบมันสวยงามนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำเกสรของดอกกุหลาบนะคะ โดยเราจะหยิบ นะคะ แต่ละเส้นของ4ด้านนะคะ ขึ้นมาประกบกันนะคะ เพื่อเป็นเทคนิคในการ พับง่าย นะคะ เราก็เริ่มหยิบ เส้นแรกเลยค่ะ จะเอาด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วย เส้นที่2ประกบกับเส้นแรกนะคะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นที่3ประกบกับเส้นที่2โอเคค่ะ แล้วก็เส้นที่4ประกบกับเส้นที่3แต่ต้องให้มันล้อมไปถึงเส้นแรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆหักมุมลงค่ะ ใช้นิ้วกดตามความถนัดของตัวเรานะคะ โอเคค่ะ ตามความถนัดของเรานะคะ อันนี้อาจจะ ยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะทำครั้งแรกค่ะ โอเค แล้วก็ได้ค่อยๆจัดแล้วก็ค่อยๆหมุนให้ครบรอบ ครบรอบนะคะ ครบรอบไปเรื่อยๆ เมื่อครบรอบแล้วเราก็ใช้นิ้วของเรากดนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันเข้ารูปนะคะ ครบรอบหมุน1รอบนะคะ โอเค เมื่อครบรอบแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จับริบบิ้นเส้นแรกค่ะ เส้นแรกโดยไม่ต้องม้วนอะไรนะคะ เส้นแรกก็สอดเข้าไปในช่องปกติค่ะ เพื่อที่จะทำฐานของเกสรนะคะ ดึงยึดฐานของเกสร โอเคค่ะ เมื่อเส้นแรกเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็เหลือริบบิ้นไว้อีกเส้นหนึ่งค่ะ โดยจับเส้นที่2ค่ะ สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ในช่องปกติค่ะ สอดเข้าไปมันจะเป็นตามลำดับนะคะ เทคนิคการสอดมันก็จะตามลำดับของกลีบกุหลาบอะค่ะ มันจะมีช่องของเขาในการ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้อีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็จับไปเรื่อยๆจน วนครบรอบทั้ง4ด้านนะคะ อันนี้คือลักษณะของเส้นที่3โอเคค่ะ จนมาครบ เส้นที่4นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปที่ ช่องของเขานะคะ มันก็จะมี ที่ สอดเข้าไปอยู่นะคะ ตามช่อง โอเคค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็จัดแต่ละด้านกลีบกุหลาบ นะคะ แต่ละด้านให้เท่าๆกันนะคะ ให้สวยงาม ค่ะ จากนั้นเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ เราค่อยจับตั้งแต่เอาเส้นใดเส้นหนึ่งเส้นแรกก่อนค่ะ ค่อยๆจับเรียงกันแล้วก็หมุนให้ครบรอบเหมือนเดิมนะคะ เพื่อทำฐานเกสรครั้งที่2ค่ะ โอเคนะคะ ก็ครบรอบและหมุนครบรอบค่ะ แล้วก็เอาเส้นสุดท้ายค่ะ ม้วนออกไปนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่อง ด้านล่างค่ะ มันจะมีช่องของเขาเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆเสียบตามเทคนิคค่ะ แล้วค่อยดึงนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ4เส้นหรือ4ด้านค่ะ โอเค นะคะ เมื่อเราทำครบปุ๊บนะคะ ดอกกุหลาบก็จะเป็น ทรงของเขาเอง เป็นทรงเกสรเขาเองค่ะ โอเคค่ะ เรื่อยๆนะคะ ก็ม้วนดอกกุหลาบเส้นที่3เนาะ ค่ะ ก็ทำจนครบ4เส้นนะคะ โอเคค่ะ เส้นที่4ค่ะ ม้วนออกไปข้างนอก นะคะ จากนั้นเราก็ วนรอบเรียบร้อยทั้ง4ด้าน จัด เกสรกุหลาบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะ ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้น มันก็จะมีเส้นริบบิ้นด้านล่าง เพื่อที่จะทำกลีบกุหลาบอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้กุหลาบดูสวยงาม โดยเราก็จะหมุนม้วนนะคะ เข้ามาด้านตัวเราเองนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปในช่อง เดิมค่ะ ช่องที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทำไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยจนครบ4ด้าน นะคะ โอเคค่ะ ด้านที่2 แล้วก็จับริบบิ้นม้วนเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดเข้าไปใต้กลีบกุหลาบกลีบแรก แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ โทษทีค่ะ เข้าไป เหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนครบ4ด้าน นะคะ โอเคค่ะ ต่อไป กลีบกุหลาบ ครั้งที่3นะคะ ต่อไปเหลืออีกด้านหนึ่งค่ะ ก็ทำเรื่อยๆจนครบ4ด้านนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการ เสร็จเรียบร้อยในทานทำ ดอกกุหลาบหรือวิธีการพับดอกกุหลาบเหรียญโปรยทานแบบวิธีง่ายๆที่มือใหม่หัดทำสามารถเรียนจากคลิปนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ต้องเก็บ ด้านล่างด้านหลังค่ะ เพื่อ ไม่ให้ริบบิ้นหลุดนะคะ โอเค แล้วก็เก็บด้านหลังตาม แนวของเขาค่ะ นะคะ มันก็จะ ทำไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยจนครบ4ด้านตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็ ตกแต่งหรือจะทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเก็บด้านล่างให้แน่น นะคะ แน่นเพื่อที่จะไม่ให้ริบบิ้นเรา หลุด นะคะ เวลาที่เรานำไปใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการทำบุญต่างๆนะคะ โอเคค่ะใกล้จะครบ4ด้านแล้ว นะคะเราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะหรือเอากรรไกรมาตัดนะคะแต่คลิปนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะพับ ให้ หลายๆคนสนใจดูนะคะก็คือเทคนิคในการพับดอกกุหลาบนะคะมือใหม่หัดทำขอฝากคลิปด้วยนะคะ